สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กำลังจะไปเมืองมัลลิกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้ก็อืมมีแพลนจะไปถ่ายรูป แต่ว่าเคยไปมาแล้วรอบนึง รอบนั้นยังไม่กล้าถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะไปถ่ายรูป เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าชุดถ่ายรูปค่าชงค่าเช่าจะราคาเท่าไหร่นะคะทุกคนไปกันเลย
เสบียงเรา นี่คือเสบียงเราใช่ไหม
หิว
<laughs>
หิวอ่ะ เร็ว พร้อมยังขอรับในหัว
ไป
ไปค่ะ ถึงเมืองมัลลิกาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนบรรยากาศนิดหน่อย โอเคค่ะ
ในมีอะไรขายบ้าง ด้านในมีอาหารไทย ขนมไทยมากกว่า หนึ่งร้อย รายการเลยค่ะ มีผลไม้ มีอ่าเครื่องดื่ม น้ำสมุนไพร
ก่อนอื่นเลยไปชมบรรยากาศด้านในร้านกาแฟกันค่ะ พอเข้ามาชมบรรยากาศด้านในร้านกาแฟแห่งนี้ ก็จะเจอพระบรมฉายาลักษณ์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า และจะเจอหุ่นขี้ผึ้ง สามารถจับต้องและถ่ายรูปได้ โซนนี้ที่เราเข้าไปจะเป็นภายในบริเวณด้านในเมืองมัลลิกา จะมีของขายมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง ของกินของใช้นะคะทุกคน แต่แค่วันที่เราไปจะเป็นวันธรรมดา ของขายจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครกลัวไปไม่ถูกว่าจะไปบริเวณไหนบ้าง ที่นี่เขามีแผนผังเมืองให้ชมนะคะ ข้ามเวลาไปชมเรือนคหบดี คือเรือนของคนมีฐานะมากที่สุดในยุคนั้น และภายในบริเวณก็จะมีทั้งโรงครัว โรงน้ำตาล และโรงสีข้าวของคนในยุคนั้นๆ บรรยากาศของที่นี่ร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะ เขาสามารถจัดสรรปันส่วนได้ลงตัวมากๆ ท่านใดที่จะเข้ามารับชม เปิดบริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ท่านใดไม่สะดวกซื้อตั๋วทางออนไลน์ สามารถปักหมุด จี พี เอส มาที่เมืองมัลลิกา ลสหนึ่งสองสี่ กาญจนบุรีได้เลยนะคะ ช่วงเดือนที่ไปเป็นช่วงเดือนเมษายน รู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะ หนึ่งท่านต่อหนึ่งใบเสร็จ ท้ายใบเสร็จแลกรับข้าวเหนียวมะม่วงที่ปลายสวนพญา พนักงานที่นี่รับบริการดีมากๆเลยค่ะ เงินที่เราแลกมานั้นสามารถมาซื้ออาหารด้านในได้เลยนะคะ ถ้าแลกไม่พอด้านในมีบริการรับแลกให้อีกนะคะ ถ้าเงินเหลือสามารถแลกคืนได้เช่นกันค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงที่เขาแจกอิ่มคุ้มอร่อยมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศเพลินๆ วันนี้ที่เราไปใช้เงินไปสองสตางค์ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ ครั้งหน้าไปเที่ยวที่ไหนจะเก็บภาพและบรรยากาศมาให้รับชมอีกนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ